LoongLaf สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กันใน Grünwalder Stadion นะครับ สนามเหย้าของ 1860 มิวนิกเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Eintracht Frankfurt นะครับ ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา หลังจากเราใช้เวลา 2 ฤดูกาลนะครับ พา 1860 มิวนิกขึ้นจากลีก 3 ขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศเยอรมันสำเร็จ วันนี้ก็เดินทางมาถึงเกมที่ 33 ในฤดูกาลแรกแล้วนะครับ ในการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสำหรับ11ผู้เล่นตัวจริงก็มาในแผน 4-2-3-1 นะครับ มีกลางรับ 2 คน แล้วก็เป็นกลางรุก 3 กองหน้า 1 คนนะครับ ส่วนมาในฝั่ง Eintracht Frankfurt มาในแผน 4-1 4-1-2-1-2 นะครับ หรือ 4-4-2 Diamond นั่นเอง ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ย 1860 มิวนิกอยู่อันดับ 9 นะครับ ส่วน Eintracht Frankfurt อยู่ในอันดับ 4 แฟรงก์เฟิร์ตนี่ต้องการชัยชนะนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ตัวเองหลุดพ้นจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โอเคเกมเริ่มแล้วครับ ไฮไลท์แรกเป็น 1860 มิวนิกได้เปิดลูกนี้เข้ามาแล้วบอลมันได้หม่งข้ามคานไปนะครับ หลังจากนั้นก็ทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตครับขึ้นมาทางขวาชิปมากิฟสันมงทิ้งไว้ได้สปาเก็บบอลได้ครับเล่นกับมาริโอเกเซ่อ๋อมาริโอเกเซ่ตอนนี้อยู่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วเนี่ย ครับค่อยๆเคาะบอลกันไดจิคามาดะออกไปคัมบิอัสโซครับ จ่ายฉลับมาคามาดะลากเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ ผู้เล่น 1860 มิวนิกก็ยังช่วยสกัดกันออกมาได้ครับ รอบนี้ก็ขึ้นมาทางขวาครับโกเด้นทุ่มมา ราเชลเจ็บบอลได้นะครับ จะล็อกหลบลินสตอมนี่ก็ไม่ผ่านเคลียร์บอลออกมาก่อนครับแฟรงก์เฟิร์ตโฟติขึ้นมาทางขวาแล้วแต่โคบิเลนสกี้ขยันครับวิ่งมาได้ปาเปล่ามาให้รัชโก แทงลูกนี้บอลมันขึ้นมาทะลุมาแล้วยิงด้วยซ้ายแต่ว่าเข้าข้างตาข่ายนะครับ รอบนี้เป็นลูกเตะมุมของ 1860 มิวนิกนะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกแล้ว แต่มงทิ้งกันออกมาได้แล้วก็เป็นเอมเร่ได้ยิงลูกนี้ชนคานเต็มๆเลยครับคานสนั่นเลยครับแล้วก็หมดครึ่งแรกไปแบบนั้นเลย แล้วในช่วงครึ่งหลังครับ โรกเซ่มงออกมาลูกนี้ไม่ได้เดี๋ยวไม่เก็บได้แล้วโดนแย่งไปบอลมันออกไปโคบิลันสกี้ ขึ้นเกมเร็วไม่ได้ครับ 1860 มิวนิกค่อยๆเคาะมาแล้วโยนมาบอลมันหลุดแล้วครับลูกนี้ชิปโอ้โหนี่แหละครับ งดงามครับติโมบอลมันกองหน้าดาวซันโวของ 1860 มิวนิกนะครับผู้แบกทีมในฤดูกาลนี้หลุดมาแล้วยิงสวยงามครับ แล้วในจังหวะนี้เอมเร่โยนมาบอลมันได้หมดหรือว่าคุยเซฟได้แล้วซ้ำก็เรียบร้อยครับ 2-0 แล้วก็เป็น 2 ประตูของติโมบอลมันครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านนี่ออกสตาร์ทในครึ่งหลังได้ดีนะครับมีเช็ค VAR แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเป็นประตู ทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตขึ้นมาบ้างนะครับซัปป้าจ่ายมาไดจิคามาดะ ไปสุดเส้นแล้วตบกลับมายิงลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับก็ไม่มีอะไรครับสุดท้ายก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านที่เอาชนะไปได้2-0นะครับจากทิโมบอลมันทั้ง2ประตูบุกได้ ค่อนข้างสูสีนะครับ ทำให้หลังจบเกมนะครับ1860มิวนิกมีคะแนนเพิ่มขึ้น3คะแนนนะครับยังคงตามหลังชาลเก้อยู่เนื่องจากประตูได้เสียน้อยกว่านะครับแต่คะแนนเท่ากันแล้วก็ห่างจากพื้นที่ยุโรป1คะแนนแต่ว่าคิดว่าค่อนข้างยากนะครับถ้าจะไปชิงพื้นที่ยุโรปตอนนี้ สำหรับในนัดสุดท้ายนะครับ1860มิวนิกจะไปเยือน อาร์เบไลป์ซิกนะครับ ที่น่าจะเรียกได้ว่าการันตีรองแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับคะแนนห่างจากที่3บาเยิร์นมิวนิกอยู่4คะแนนแต่แข่ง เหลือเพียงนัดเดียวเท่านั้นส่วนแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ตกเป็นของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ได้แชมป์ฉลองแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วคะแนนขาดลอยไป ส่วน1860มิวนิกครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับ8หลังจากชาลเก้นัดที่ เหลืออยู่ไปแพ้นะครับทำให้ประตูได้เสียเนี่ยด้อยกว่าทันที โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปดูนัดสุดท้ายกันสักหน่อยครับว่าผลงานจะเป็นยังไง ก็เป็นไฮไลท์ของทางฝั่งไลป์ซิกก่อนนะครับ บุกขึ้นมาลูกนี้มงเคลียร์กันออกไปได้แต่บอลยังเป็นของไลป์ซิกอยู่ครับโฮมเกรนเพเดอร์เซนลากตัดเข้ามาแล้วจ่ายให้ริตเตอร์เลนชิงกับเคเรมถูกเข้ามาลูกนี้ได้ยิงก็เรียบร้อยครับริชเตอร์ยิงให้ไลป์ซิกขึ้นนำไปก่อนผู้ตัดสินขอเช็ค VAR นะครับว่ายังไง VAR บอกว่าเป็นประตูครับไลป์ซิกขึ้นนำเร็วเลยเพียงแค่16นาทีเท่านั้น มาดูกันที่จังหวะนี้ครับ1860มิวนิกได้ โต้กลับเร็วขึ้นมาบอลมันลากไปจนสุดเส้นพลิกกลับมาแล้วรอเพื่อนครับเอมเร่ได้ยิงเข้าข้างตาข่ายยังตีเสมอไม่ได้นะครับทีมเยือน ลูกนี้คอนราดไลเมอร์ตัดบอลมาได้นะครับ ไลป์ซิกจะสวนกลับเร็วเซคาร์ลอสมาที่อิลักซ์โมริบ้านะครับเคเรมกระชากมาทางซ้ายแล้วเปิดเข้ากลางอิลักซ์ขึ้นมาลูกนี้ได้ยิง โอ้โหบอลมันแฉลบแล้วชนเสาเข้าไปเลยครับ ต่อเกมกันขึ้นมาได้ดีครับไลป์ซิกแล้วก็จบสกอร์เข้าไป จังหวะต่อไปครับเซคาร์ลอสได้เปิดมาลูกนี้มงสกัดออกมาได้ โหมขึ้นมาแล้วครับ ทางขวามีเพื่อนให้เอมเร่ครับเอมเร่ แทงลูกนี้บอลมันได้ยิงเรียบร้อยครับตีไข่แตกได้แล้ว1860มิวนิก ก็พอจะมีโอกาสจากลูกสวนกลับเร็วแบบนี้นะครับ VAR เช็คแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนั่นแหละครับเป็นประตูครับ1860มิวนิกไล่ไลป์ซิกขึ้นมาแล้ว แล้วก็เป็นทางฝั่งไลป์ซิกอีกแล้วครับช่วงก่อนหมดครึ่งแรกที่ได้บอลซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าตัดมาได้ครับลูกนี้ แล้วออกมาทางขวาแทงให้เอมเร่โฮมบอลมันโฮม มาคาโดได้ขึ้นมาลูกนี้ยิงด้วยซ้ายก็ผ่านหน้าปากประตูไปง่ายๆครับ โอ้โหเสียของจริงๆแล้วก็หมดครึ่งแรกครับไลป์ซิกนำ2-1มาถึงในครึ่งหลังครับ1860มิวนิกได้เปิดเกมขึ้นมาลูกนี้ ค่อยๆเคาะกันไปครับแต่ว่า ไลป์ซิกก็ยืนกันแน่นแหละครับหาจังหวะเจาะค่อนข้างยากเลยทีเดียว ต้องย้อนกลับหลังมาใหม่ครับมอร์กาล่า รัสเกล ไว้ ลองโยนลูกนี้ก็ ไม่แม่นอีกแล้วครับไปขยันแย่งก็ไม่ได้การครองบอลตกไปอยู่กับอาเบไลป์ซิกแล้วแล้วขึ้นมาลูกนี้เซคาลอสกาเลโนแล้วข้ามฟากไปนู่นเลยครับ ดูแล้วไลป์ซิกนี่ก็ค่อนข้างต่อบอลอย่างใจเย็นนะครับนำ 2-1 สบายๆแล้วโยนมาให้ริสเตอร์ครับยิงลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ 3-1 เริ่มเละอีกแล้วครับทีมเรา แล้วก็ มาคาโดครับต้องกลับไปที่โคบอลอีกแล้วจังหวะนี้ ก็สู้เต็มที่ครับแต่ว่ามาตรฐานผู้เล่นต่างกันไปหน่อยแล้วก็เล่นกันนอกบ้านด้วยบอลมันได้ขึ้นมาลูกนี้ได้ยิงก็ข้ามคานครับนี่แหละครับ ข้อแตกต่างนะครับได้โอกาสหลุดไปหลายครั้งแต่ว่าทำไม่ได้เอง แล้วก็จังหวะไลป์ซิกขึ้นมาอีกแล้วครับ สกัดไม่ขาดนะครับ โฮมเกรนพีเดอร์เซนวันนี้ค่อนข้างโดดเด่นเลย เอาไม่อยู่จริงครับไว้เคลียร์มาลูกนี้ก็ไม่มีคนแล้วครับลงมาเล่นเกมรับกันหมดแล้ว1860มิวนิก คอนลาไลเมอร์ได้ยิงก็ข้ามคานไป ไฮไลท์นี่เหมือนเป็นไฮไลท์ของไลป์ซิกครับ ไฮไลท์ของเรานี่แทบจะทำอะไรไม่ได้เขามานี่น่ากลัวทุกลูกเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับพยายาม แก้เกมให้นักเตะสู้ให้เต็มที่จริงๆนี่ก็ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วด้วยนะครับขึ้นมาลูกนี้โฮมเกมบิเดเซนมาคอฟมันนี่ตัวสำรองครับหลุดขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆดูครับ หลุดแล้วเขาทำได้ของเราหลุดเข้าไปแล้วหายไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ 4-1 นะครับ แล้วก็จบเกมครับดูครับโอกาสยิง 15-9 XG ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ไลป์ซิกครองบอลสูงกว่า แต่ว่าก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปครับ4-1ได้เงินรางวัลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวหลังจบซีซั่น50 ล้านจบที่ 9 นะครับ ถือว่าผลงานดีมากสำหรับการที่ขึ้นมาจากลีก 2 เป็น ปีแรกนะฮะของทีมเรา มาดูสรุปผลฤดูกาล 2024-2025 กันสักหน่อยนะครับสำหรับนักเตะที่ย้ายเข้ามาก็มีคนแรกเลยครับโอดินเตียโกโฮมนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกดาวรุ่งที่ยืมตัวมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ฟอร์มค่อนข้างดีครับลง 32 นัด ยิง 7 ประตู 2 แอสซิสต์ 2 Man of the Match เรตติ้งอยู่ที่ 7.11 เฉพาะในลีกนะฮะ ถือว่าคนนี้นี่เป็นคนที่ดึงมาเพื่อแทนตำแหน่งของมาร์ตินโคบิลันสกี้แล้วเล่นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว พลังก็ประมาณนี้ครับ แต่คิดว่าน่าจะสุดทางของเขาแล้วแหละ น่าจะเล่นพลังไอตัว status ของเขาน่าจะได้แค่เท่านี้นะฮะ ฟอร์มดีครับ ฟอร์มดีคนนี้ คนต่อไปก็เป็น เอมเร่คิลิงส์นะครับ คนนี้ปีกชาวตุรกีวัย 29 ตอนที่ดึงมาครับ ตอนนี้ 30 ปีแล้ว ก็เอามาเล่นแทนตำแหน่งของ อัลเบียนเรเนซี่นะครับ ปีกที่ เคยใช้งานในลีก 2แล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับ เพราะว่าอยากลดค่าเหนื่อย แล้วก็อยากได้เงินมาซื้อนักเตะด้วยเช่านักเตะอะไรพวกนี้เราไม่มีเงินเลย แต่ว่าคนนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ มาในฤดูกาลแรกยิง 2 กับอีก 8 แอสซิสต์นะครับ 2 Man of the Match ก็ถือว่าใช้ได้ครับ คนต่อไปเป็นฮาวิไวท์ครับ ฮาวิไวท์กับเอมเร่นี่ได้มาฟรีทั้งคู่นะครับฮาวิไวท์นี่ขึ้นว่ามาจากสเปอร์นะฮะ เป็นกองกลาง ตัว holding นะครับ คอยคุมเกมอยู่แดนกลาง ก็ <coughs> ค่าพลังก็กลางๆครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ก็ถือว่าเข้ากับแผนการเล่นแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเป็นตัวยิงจุดโทษของทีมตอนนี้ไปแล้วด้วย คนต่อไปเป็นอเล็กซานเดอร์มาคาโดครับ เป็นปีกชาวอุรุกวัย คนนี้นี่ซื้อมาเพราะว่าชอบในการเล่นลูกนิ่งมากเลยครับ เล่น corner ได้ดีแล้วก็ เป็นนักเตะที่มีค่ายิงฟรีคิกสูงเลยทีเดียว ค่า status อย่างอื่นนี่เฉยๆนะครับ ยิง 4 จ่าย 5 นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเพราะเราไม่มีตัวเตะฟรีคิกนะฮะ คนนี้นี่ผมดึงมาด้วยเหตุนี้โดยเฉพาะเลยค่าตัวก็ถูกๆ คนต่อไปเป็นลูอิสกิฟสันครับ คนนี้เห็นค่าตัวฟรีอยู่ก็เลยดึงมา เห็นพลังค่อนข้างใช้ได้ฮะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสำหรับทีมเล็กๆ ก็โอเค ค่าเหนื่อยก็ไม่สูงมากด้วย เอามาเล่นเป็นอะไหล่พอได้อยู่ แล้วก็เมอร์วิลปาเปล่านะครับ คนต่อไปเป็นกองกลางตัวตัดเกมที่ เล่นใช้ได้ครับ คนนี้นี่ส่วนใหญ่ลงเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำ แต่ว่าเอามาเล่นเป็น ball winning midfielder ยิง 1 กับอีก2 แอสซิสต์ผมถือว่านี่คือฟอร์มที่ค่อนข้างดี ค่าพลังก็กลางๆครับสำหรับทีมเล็กๆ ถ้าเป็นลีก 2 อาจจะเล่นได้ดีกว่านี้ แล้วก็คนสุดท้ายนี่น่าผิดหวังหน่อยครับลอเรนซ์เดลนะฮะ คนนี้ก็เป็น ตำแหน่งคล้ายๆกับ เตียโก้โฮมนะครับเล่นคล้ายๆกันสามารถเล่นกองหน้าเล่นปีกได้ด้วยแต่ว่า เจ็บเยอะไปหน่อยแล้วพอหายเจ็บกลับมาก็ ไม่ได้ลงแล้วนะครับโดนเพื่อนยึดตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ลง นี่ครับส่วนคนที่ปล่อยออกไปก็มีเมริส สเกนเดโรวิชนะฮะ แล้วก็พวก ทิมเรเดอร์เกรลินเจอร์โบยัมบ้าฮิลเลอร์เรเนซี่อะไรพวกนี้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วผมก็ปล่อยไปก็เอาเงินมานะได้ประมาณ 3-4 ล้านก็ถือว่าเอามาทำทีมแต่ว่าผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับขึ้นมาซื้อนักเตะที่ไม่ได้เก่งมาก พาทีมขึ้นมาอยู่อันดับที่ 9 นะครับจบอันดับที่ 9 ในบุนเดสลีกา ห่างจากแชมป์อยู่ 22 คะแนนก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ค่อยๆปรับกันไปไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้า ทางประธานสโมสรจะให้เงินใช้เท่าไหร่ส่วนพวกเขาได้ตกตั้งแต่รอบ2นะครับแพ้ฮอฟเฟนไฮม์หลังจากเสมอ 1-1 ไปโดนจุดโทษนะครับ ก็บอกก็ค่อนข้างพอใจนะครับคิดว่าน่าจะหนีตกชั้นแต่ว่าจบกลางตารางนี่ก็ถือว่าเกินความคาดหมายส่วนฟอร์มการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเล่นได้ห่วยแตกเพราะว่าผมก็ไปปรับแผนอีกแล้วพอปรับแล้วเนี่ยช่วงอุ่นเครื่องมาเปิดฤดูกาลจริงเนี่ยเวลามันน้อยทำให้นักเตะเนี่ย น่าจะปรับตัวไม่ทันนะครับไม่เข้าใจแผนการเล่นก็แพ้รวดๆจนกระทั่ง นักเตะนี่เข้ามาขอพบเลยบอกว่าแบบ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับทีมเนี่ยตอนนี้สภาพจิตใจนักเตะในทีมย่ำแย่มากหลังจากมี team meeting นู่นนี่นั่นไป เกมถัดมาครับ นักเตะสามารถเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้2-1 ในบ้านนะครับชนะแชมป์ได้และหลังจากนั้นก็เสมอครับเสมอ2นัดชนะแล้วก็เสมอยาวๆก่อนจะมาชนะรัวๆนี่คือฟอร์มที่ดีมากนะครับ ไม่แพ้ใครติดต่อกันในช่วงกลางฤดูกาลนี่เกือบ20เกมนะครับถ้าดู คร่าวๆจากตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วก็มาเข้าอีรอบเดิมครับคือช่วงที่ไม่แพ้ใครเลยเนี่ยมีลุ้นไปถึงพื้นที่บอลยุโรปเลยนะฮะแต่ว่าก็มาเจอทีมใหญ่เพราะว่าช่วงตรงกลางๆที่ชนะอะไรรัวๆเนี่ยมันดันไปเจอกับทีมที่มันแบบว่า ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็เลยเอาชนะมาได้ครับพอไปเจอทีมใหญ่ก็เข้ารูปแบบเดิมแพ้เหมือนเดิมครับสุดท้ายก็จบลงที่อันดับ 9 เกมที่น่าจดจำก็เอาชนะดัมสตัดนอกบ้านครับ 2-0 แล้วก็เปิดบ้านชนะฮันโนเวอร์ไป 5-1 ประตูประจำปีครับก็เป็นของติโมบอลมัน ส่วนรายได้ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับชื่อเสียงคลับ Reputation ก็ยังคง3ดาวอยู่ยังไม่ได้เตะบอลยุโรปนะฮะ แล้วก็เสื้อในฤดูกาลนี้ที่ขายได้เยอะที่สุดก็เป็นติโมบอลมัน แล้วก็เอมเร่นะฮะนักเตะใหม่เอมเร่มาคาโดปาเปล่านี่นักเตะใหม่หมดเลย ส่วนมอร์กันล่านี่เป็นกองหลังดาวรุ่งตัวหลักของทีมนะครับ นี่คือนักเตะที่ใช้เป็นส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้นะฮะ ฮาวิไว้นี่ <coughs> เสียดายนะก็เลยเอาไปเล่นในตำแหน่งตัวตัดเกมทั้งที่จริงแล้วเขาน่าจะเหมาะกับการเล่นเป็น CM ธรรมดามากกว่า รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจากการโหวตของแฟนๆก็เป็นของนี่ครับโอดินเตียโกโฮมนะฮะ นักเตะที่ยืมตัวมาครับ ได้รางวัลดาวรุ่งด้วย ส่วนสัญญาแห่งปีเป็นเอมเร่คิลลิงส์นะฮะ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับติโมบอลมันนี่ฤดูกาลนี้ยิงไป18ประตูนะครับพัฒนาจากฤดูกาลที่แล้วที่ยิงไปแค่10ลูก ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปดู นักเตะคีย์หลักของทีมกันหน่อยครับว่าแต่ละคนเนี่ยค่า status เป็นยังไงกันบ้างจะได้พอนึกภาพออกนะฮะ โอเคคนแรกนะครับติโมบอลมันกองหน้า ชาวเยอรมันนะครับวัย24ปีที่ ได้มาแบบฟรีๆนะครับคนนี้เคยอยู่ใน Academy Dortmund นะครับ เห็นค่าพลังค่อนข้างน่าสนใจครับมีค่าฟิตเนสกับความเร็วที่เยอะ ก็เลยดึงมากะเป็น pressing forward แต่สุดท้ายก็เอาไปปั้นเป็น advanced forward นะฮะค่า finishing ค่อนข้างน้อยนะครับเพียงแค่11แต่ว่ามี off the ball 15เคลื่อนที่ตอนไม่มีบอลได้ค่อนข้างดียิงไป18ประตูจาก33นัดที่ลงเล่นในบุนเดสลีกาครับถือว่าใช้ได้คนต่อไปนะฮะเป็น แคนหลักของทีมเลยที่มีทีมใหญ่เริ่มมาสนใจนะครับคนนี้ เลอันโดรมอร์กาล่านะครับกองหลังดาวรุ่งเซนเตอร์แบ็กชาวเยอรมันวัย20ปีนี่เป็น wonderkid แล้วนะครับคนนี้ นี่ครับเป็นเด็กปั้นของสโมสรครับผมนี่ ลองให้ลงเล่นตั้งแต่ลีก3ลีก2จนมานี่ครับบุนเดสก็ถือว่าผลงานค่อนข้างใช้ได้แล้วพัฒนา ค่า status ตัวเองขึ้นมาจนถือว่าก็เป็นกองหลังที่ค่อนข้าง ดีในบุนเดสลีกาสำหรับทีมเล็กๆถึงทีมกลางๆแล้วนะครับคนนี้ เป็น wonderkid คิดว่าคนนี้ PA อาจจะสุ่มก็ได้ผมไม่แน่ใจนะครับปีนี้ผมยังไม่ได้ลง editor เลย ก็เล่นแบบเพลินๆไปก่อน แต่คิดว่าน่าจะสุ่มนะครับรอบนี้อาจจะสุ่มมาได้ดีค่าพลังเลยดูดีนะครับมีความเร็วนะครับ balance ดีค่า physique นี่ถือว่าใช้ได้เลย 14-15 อาจจะกระโดดไม่สูงเท่าไหร่นะครับ position ก็ 15 แล้วก็ marking อะไรก็ถือว่าเป็นค่าพลังที่ค่อนข้างดีนี่พยายามจะดึงไว้ให้อยู่กับสโมสรให้ได้นะครับไม่แน่ใจว่านักเตะนี่จะขอย้ายหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามดึงไว้เป็นตำนานของสโมสรครับนี่นักเตะ คู่บุญเลยทีเดียว ส่วนคนต่อไปลูก้าอุนเบฮาลนะครับ ผู้รักษาประตูก็มาจากดอร์ทมุนด์เช่นกันคนนี้ได้มาฟรีๆมั้งถ้าจำไม่ผิดคนนี้ก็ฤดูกาลนี้ก็ขึ้นเป็นมือหนึ่งเต็มตัวนะฮะแต่พลังก็ยังธรรมดาอยู่อาจจะต้องหาผู้รักษาประตูใหม่ แล้วก็คนต่อไปก็กองกลางตัวหลักครับโทไบอัส รัชโกก็ประมาณนี้แหละครับค่าพลังก็14 15 13อะไรอย่างนี้แล้วก็ฮาวิไวท์นะครับนี่เป็นคู่กองกลางของทีม ที่ลงเป็นตัวหลักซะเยอะ มาร์ตินโคบิลันสกี้ฤดูกาลนี้ก็ ตกไปเป็นตัวสำรองเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแล้ว เดี๋ยวก็คงปล่อยทิ้งแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คงคิดว่าในฤดูกาลหน้าก็อาจจะมีการเสริมทัพพอสมควรขึ้นอยู่กับว่าสโมสรให้เงินเท่าไหร่นะครับ สำหรับกำไรเนี่ยฤดูกาลนี้สโมสรทำกำไรได้ 40 กว่าล้านเลยนะครับ ขอสัก 20 ล้านก็ยังดีอย่างน้อยซื้อตัวแบบถูกๆได้บ้างไม่ใช่ซื้อไม่ได้เลยฮะนี่บริหารทีมแบบเหนื่อยมาก ไม่งั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าไม่มีก็คงต้องใช้นักเตะชุดเดิมแล้วก็เน้นยืมเอาเหมือนเดิม สำหรับ episode นี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ LoongLaf ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ แล้วก็ มีข้อติชมเสนอแนะประการใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ไว้พบกันใหม่ episode หน้านะครับ episode นี้ก็ อาจจะสั้นไปสักหน่อย แต่มันไม่ค่อยมีอะไรในฤดูกาลที่เป็นทีม อยู่กลางตารางนะฮะเดี๋ยวไว้ฤดูกาลหน้าน่าจะมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ แล้วพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้าครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ